บันทึกการค้านะครับ วันที่ ยี่สิบห้า มกราคม จัดทำใบสั่งซื้อสินค้า เพื่อซื้อสินค้าจากบริษัทต้าเหว่ย ตามใบขออนุมัติจัดซื้อที่ได้รับอนุมัติแต่ซื้อฮาร์ดดิสก์หนึ่งเครื่อง เครื่องละ สองพัน บาท เครื่องพิมพ์หนึ่งเครื่อง เครื่องละ หกพัน บาท ผู้ขายมีเงื่อนไข สองทับสิบ เอ็น ทับสามสิบ นะครับ ให้เราทำการคลิกที่ระบบซื้อและสั่งซื้อสินค้า คลิกที่ Workflow คลิกที่ใบสั่งซื้อ พี โอ นะครับ เล่มเอกสารนะครับ ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ใบสั่งซื้อครับ กดโอเคครับ กด เอฟ สาม เพิ่มครับ เลขที่อ้างอิงนะครับ ศูนย์ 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 สอง ครับ ไม่ใช่นะครับ เมื่อกี้เป็นเลขที่นะครับ เลขที่อ้างอิงเป็น พี โอ ศูนย์ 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 หนึ่ง ครับ ศูนย์ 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 สอง ครับ กด Enter เลยครับ วันที่ ยี่สิบห้า นะครับ ศูนย์ หนึ่งทับห้าแปด ครับ ผู้ขายรหัสใส่จุดกด Enter ครับ เลือก เอส สาม บริษัทต้าเหว่ยนะครับ เราจะทำการค้นใบขอซื้อนะครับ ใส่อะไรไปก็ได้นะครับ จะขึ้นหน้านี้มา ประเภทเอกสารนะครับ ให้ใส่จุดกด Enter นะครับ ให้เราเลือก พี อาร์ นะครับ ใบขอซื้อ เลขที่ภายในนะครับ ให้ใส่ ศูนย์ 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 หนึ่ง ครับ ส่วนเลขที่อ้างอิงนะครับ ให้ใส่ พี อาร์ ศูนย์ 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 หนึ่ง ทับ ศูนย์ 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 หนึ่ง นะครับ กดโอเคเลยครับ จะปรากฏรายการสินค้านะครับ ฮาร์ดดิสก์นะครับ สองเครื่อง มูลค่า สี่พัน บาทนะครับ แล้วก็มีเครื่องพิมพ์หนึ่งเครื่องนะครับ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับ มูลค่าในโจทย์นะครับ บอกว่ามีฮาร์ดดิสก์แค่หนึ่งเครื่องนะครับ จำนวนหนึ่งเครื่องนะครับ ก็จะเหลือมูลค่า สองพัน บาทนะครับ จะมีส่วนลดนะครับ หนึ่งพัน รวมเป็นยอดสุทธินะครับ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยสิบ บาทนะครับ ถ้าได้แบบนี้เราให้กด เอฟ สิบ บันทึกได้เลยครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ